punnita.com
สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมิน punnita.com นะคะ เราจะมาแนะนำสินค้าใหม่ค่ะ แบรนด์ Snow Owl ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ใยไผ่นะคะ มาแรงมากๆเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะคะว่าในผลิตภัณฑ์ของตัวแบรนด์ Snow Owl Bamboo ค่ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำคุณสมบัติก่อนนะคะ ตัว Snow Owl Bamboo ค่ะทำจาก bamboo 100% เลยค่ะ แล้วก็ตัว bamboo 100% ดียังไง คือผิวสัมผัสเขาค่ะ จะค่อนข้างนุ่มลื่นมากๆนะคะ กว่า bamboo ผสม cotton นะคะ โดยทั่วไปในตลาดค่ะจะเป็น bamboo 70% และ cotton 30% แต่ตัวของ Snow Owl Bamboo นะคะ จะเป็นใยไผ่ 100% เลยค่ะทำให้มีความนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็เด้งมากกว่าตัวผสมนะคะ แล้วก็ที่ใช้ใยไผ่ 100% เพราะ 1 นะคะ มีคุณสมบัติต้านแบคทีเรียนะคะ ปลอดภัยต่อผิวเด็กนะคะ 2 นะคะ ยังจะระบายอากาศได้ดีค่ะ เพราะเวลาที่เราใช้ค่ะ ก็จะใช้ห่อตัวใช้เป็นแทนผ้าอ้อมผ้านะคะ การระบายอากาศก็จะสำคัญมากๆเลย แล้วก็มีความปลอดภัยต่อผิวทารกนะคะ ที่อ่อนโยนทำให้แบมบูนะคะ ถูกเลือกนะคะนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ของ Bamboo Snow Owl ค่ะ อีกหนึ่งมาตรฐานนะคะที่ทาง Snow Owl นะคะ เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยก็คือทาง Snow Owl Bamboo นะคะ ได้รับมาตรฐานจากทาง AFIRM ค่ะ ได้รับการรับรองค่ะว่าผลิตภัณฑ์นี้ปลอดภัยสำหรับเด็ก ปลอดภัยยังไงก็คือในการ test AFIRM นะคะ ก็จะ test ว่ามีสารเคมีนะคะที่อันตรายต่อเด็กไหมค่ะ สรุปว่านะคะตัว Snow Owl Bamboo 100% ค่ะ ผ่านมาตรฐาน AFIRM เป็นที่เรียบร้อยค่ะ แอดมินจะแนะนำนะคะว่า Snow Owl Bamboo 100% ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นผ้าห่อตัวค่ะ ผ้าห่อตัวจะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้ ขอบอกว่าความใส่ใจของ Snow Owl นะคะ ก็คือแพ็คเสร็จแล้วนะคะ ด้านนอกจะมีฟิล์มใสนะคะ เคลือบป้องกันฝุ่นนะคะ อย่างดีเลย ตัวผ้าห่อตัวจะมี 2 ชิ้นนะคะ ใน 1 กล่อง ขนาดของผ้าห่อตัวค่ะ 40 x 40 นิ้ว ค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ กว้างแบบนี้เลย 40 x 40 นิ้วนะคะ ใช้สำหรับห่อตัวค่ะ หรือใช้อเนกประสงค์ต่างๆ อย่างเช่น เป็นผ้าปูนอนนะคะ แทนผ้าคลุมเตียง หรือว่านำไปคลุมรถเข็นนะคะ อเนกประสงค์มากๆตัวนี้ แล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ เนื้อผ้าก็จะทอมาแบบโปร่งสบายนุ่มลื่นนะคะ กำลังดีเลยสำหรับห่อตัวทารกนะคะ สำหรับลายค่ะ จะมีหลากหลายลายนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกได้ตามความชอบเลยค่ะ แล้วก็สีนะคะ ก็จะมีประมาณ 3 สีนะคะ ณ ตอนนี้ แต่ว่าทางแบรนด์นะคะ ก็แจ้งมาว่ายังมีเพิ่มอีกเรื่อยๆนะคะ จะเพิ่มสีแล้วก็เพิ่มแบบนะคะ อันนี้ตอนนี้ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เป็นขนาดผ้าห่อตัวค่ะ 40 คูณ 40 นิ้ว ต่อไปค่ะจะเป็นผ้าอ้อมนะคะจาก Snow Owl Bamboo 100% นะคะ 1 แพ็คจะมี 4 ชิ้นนะคะ ขนาด 30 คูณ 30 นิ้วค่ะ ตัวนี้จะขนาดประมาณนี้นะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ 30 คูณ 30 นะคะ ก็จะเป็นใช้เป็นผ้าอเนกประสงค์ได้เลย แล้วก็มี ตัวนี้จะเป็นลาย Fox ค่ะ 3 สีนะคะ แล้วก็จะมีลายอื่นด้วยนะคะ อันนี้สอบถามกันอีกทีนะคะ ตัวนี้ใช้งานอเนกประสงค์ค่ะ สามารถใช้แทนผ้าอ้อมสำเร็จรูปค่ะ เป็นผ้าอ้อมผ้าใช้ระหว่างวันนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้น้องนะคะ สบายตัวมากยิ่งขึ้น พักผ่อนจากการใช้ตัวกางเกงผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าอันนั้นจะอาจจะอับชื้นกว่าที่เป็นผ้า อันนี้ก็จะใช้แทนนะคะ เป็นผ้าอ้อมผ้าค่ะ ให้น้องได้รู้สึกสบายตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงตอนกลางวันค่ะ แล้วก็ใช้คลุมรถเข็น ใช้เป็นผ้าปูนอน ใช้พาดบ่านะคะ พาดบ่าก็แบบนี้ได้เลย หรือว่าจะใช้แบบบางท่านนะคะ ก็เอาผูกคอนะคะ พี่เลี้ยงหรือว่าคนเลี้ยงนะคะได้เลย เพราะว่าบางทีเสื้อผ้าของผู้ใหญ่ค่ะ อาจจะมีของแบบที่มีคมนะคะ บาดหน้าน้องได้ เราก็คลุมไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ เป็นผ้าอาบน้ำใยไผ่ 100% ค่ะ ตัวนี้ขนาด 11 คูณ 11 นิ้วนะคะ ใน 1 แพ็คจะมี 6 ชิ้นค่ะ ใช้ทำอะไร 1 ใช้อาบน้ำนะคะ แทนฟองน้ำได้เลย 2 ใช้เป็นผ้าเช็ดหน้าน้องนะคะ หรือ 3 ใช้แทนทิชชู่เปียกนะคะ ก็จะลดขยะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ไม่แพ้แน่นอนค่ะ สำหรับเด็กแรกเกิด ขนาดนะคะ เดี๋ยวกางให้ดูนะคะ ก็จะประมาณผ้าเช็ดหน้าเล็กๆประมาณนี้ค่ะ เวลาใช้อาบน้ำก็ใช้ถูนะคะ ที่หน้าน้องได้เลย สัมผัสเขาจะนิ่มนะคะ แล้วก็ละมุนมากๆ ชิ้นต่อไปค่ะ เป็นหมอนสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราจะใช้นะคะ ด้านในเป็นหมอน Gentle Flow ค่ะ แล้วก็มีปลอกหมอนแยกไปนะคะ เป็นปลอกหมอนใยไผ่ 100% พอประกอบร่างกันเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบใบนี้ นี่ค่ะ ผ้านุ่มลื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านในค่ะ เราเลือกใช้ Gentle Flow นะคะ ทุกคนน่าจะทราบดีอยู่แล้ว เพราะว่าตัว Gentle Flow นะคะ เปิดตัวไปสักระยะหนึ่งแล้ว ตัวนี้เป็น Tencel ค่ะ Tencel เนี่ย มันก็จะช่วยในการระบายอากาศนอน แล้วก็เหงื่อนะคะ เวลาถ้าน้องเหงื่อออกนะคะ มันจะแห้งเร็วทำให้น้องสบายตัวค่ะ แล้วก็ทุกชั้นนะคะ เราทอเป็นผ้าโปร่งนะคะ ผ้าโปร่ง 3 มิติค่ะ ทำให้เกิดการไหลเวียนของอากาศได้ดีกว่าหมอนที่เป็น ยางพารา Memory Foam ฟองน้ำนะคะ เพราะตัวนี้อากาศผ่าน 100% เลย คุณพ่อคุณแม่สามารถลองเอาไดร์เป่านะคะ ลมจะทะลุเลย ด้านในก็จะเป็นโครงใย3มิติเหมือนกัน เป็นรังผึ้งแบบนี้นะคะ เราเลือกใช้ใยด้านในอย่างดีค่ะ ใช้รุ่น Gentle Flow ให้เลย ไม่ได้ใช้ฟองน้ำหรือใยสังเคราะห์ธรรมดานะคะ เพราะอันนั้นเวลาใช้งานไปค่ะ มันจะแฟบเร็วค่ะ เวลาลูกค้าซักบ่อยๆ เพราะอันนี้หมอนซักได้บ่อยตามเท่าที่ต้องการเลยนะคะ แห้งไวด้วย แล้วก็สามารถนอนอย่างนี้ได้เลยนะคะ จริงๆแล้ว เพราะว่าตัว Tencel ตัวนี้คือปลอก คือปลอกชนิดหนึ่งเลย สามารถนอนได้เลยมีความนุ่มลื่นนะคะ ละมุน แต่ว่าบางท่านก็ยังติดหมอนที่เป็นหมอนผ้าแบบนี้นะคะ ก็สามารถซื้อเป็นเซตได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปใส่ ก็จะเป็นหมอนเบบี้แบบนี้นะคะ ความสูงก็กำลังดีค่ะ ประมาณเกือบ1นิ้วนะคะ ไม่สูงจนเกินไปเด็กแรกเกิดนอนได้เลย ถ้าอยากได้เป็นเซตนะคะ ก็ซื้อเป็นเซตหมอนนะคะ Gentle Flow บวกปลอกใยไผ่ค่ะ แล้วก็ น้องก็จะนอนแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเซตเลย พร้อมด้วยหมอนนะคะ ผ้าห่ม หมอนข้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปนะคะ หมอนข้าง หมอนข้างจะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นผ้าที่ ยับยั้งไรฝุ่นนะคะ ด้านในของด้านในนี้ก็จะเป็นใยสังเคราะห์เกรดพรีเมียมนะคะ มีความนุ่มนิ่มมากนะคะ ตบๆนะคะ มันก็จะกลับมาพองนะคะ ตามรูปเดิมเลยค่ะ แล้วก็ปลอกก็จะเป็นปลอกใยไผ่ 100% นะคะ สามารถซื้อแบบเข้าชุดกันได้นะคะ หรือว่าจะคละสีคละลายก็ได้ ตรงนี้ขายแยกหมดเลยค่ะ นี่เป็นหมอนข้างไซส์เด็กแรกเกิดนะคะ สำหรับหมอนข้างนะคะ เวลาใช้งานจริงนะคะคุณพ่อคุณแม่ด้วยความที่อยากจะให้ลูกนอนตะแคงนะคะ ก็จะจับน้องนอนแบบนี้เพื่อให้หัวทุย เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องมีหมอนข้างอย่างเงี้ยนะคะ ไว้คอยดันหลัง ซื้อ2ใบก็ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เลย ดันหน้าดันหลังแบบนี้ คอยจับพลิกนะคะ ให้ซ้ายขวาเท่ากันนะคะ ดูรูปศีรษะน้องด้วย หรือพอโตมาอีกหน่อยนะคะ ที่เขาเริ่มแบบพลิกเองได้แล้ว เริ่มซนแล้วเขาก็จะเอามากอดมาอะไรของเขาเองนะคะสำหรับหมอนข้างชิ้นถัดไปค่ะ เป็นผ้าห่มตัวนี้นะคะ best seller มากๆเลย ขายดีมากๆจริงๆ เพราะว่าความนุ่มนิ่มค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้มาสัมผัสนะคะ ต้องซื้อทุกรายค่ะ นี่ขนาดจริงนะคะ 36 คูณ 36 นิ้วค่ะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ ใช้ได้นานเลย อันนี้ก็คือเป็นไซส์ที่ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ จนน่าจะประมาณ 2-3 ขวบก็ยังใช้ได้นะคะ ตัวนี้ เวลาคลุมนอนก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ถ้าเข้าเซตกันนะคะ ก็จะมีเข้าเซตด้วยสอบถามแอดมินกันได้เลยค่ะ ผ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าใยไผ่ 100% แล้วก็ด้านในจะเป็นใยสังเคราะห์เกรดพรีเมียมนะคะ มีความนุ่มนิ่มนะคะ ถ้าได้จับดูนะคะ จะรู้เลยว่าแตกต่างจากใยทั่วไปนะคะ ชิ้นถัดไปค่ะ จะเป็นหมอนนะคะสำหรับเด็ก1ขวบขึ้นไปค่ะ ถัดมาจากหมอนเบบี้นะคะ อันนี้เบบี้แล้วก็พอ1ปีขึ้นไปสามารถเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้นะคะ จะเพิ่มความสูงขึ้นอีกนิดนึงค่ะ อันนี้สังเกตความยุบนะคะ แล้วก็คืนตัวของใย ตัวนี้จะมีความเด้งดีมากเลย จะเป็นใยพรีเมียมเหมือนกัน แล้วก็ด้านในค่ะ เราเย็บด้วยผ้าที่กันไรฝุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าอย่างดีเลยค่ะ ด้านใน สามารถซักทำความสะอาดได้เลยนะคะ ตัวนี้ ด้านนอกก็จะใช้เป็นผ้าใยไผ่ 100% ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ Snow Owl Bamboo 100% นะคะ ก็จะมีสินค้าอยู่ประมาณนี้ แต่ทางแบรนด์นะคะกระซิบมาว่าจะมีมาเพิ่มเรื่อยๆ อย่างเช่นผ้าห่มค่ะ อีกหน่อยก็จะมีไซส์สำหรับเด็กโตนะคะ แล้วก็ไซส์สำหรับผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็หมอนนะคะ ก็จะมีไซส์นะคะ เกิน 1 ปีขึ้นไป แล้วก็ไซส์ผู้ใหญ่แน่นอนค่ะ ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีของใหม่นะคะ แอดมินจะพามาแนะนำตัวเลยละค่ะ สำหรับคุณแม่คุณพ่อที่สนใจนะคะ สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ทางช่องทาง LINE ค่ะ LINE ID @punnita ค่ะ ทางเว็บไซต์นะคะ www.punnita.com นะคะ หรือช่องทางอื่นๆที่แอดมินขึ้นให้ตอนนี้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย แอดมินยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ